สวัสดีค่ะทุกคนคะ อ่ากี้ก็ทำตามสัญญาที่เคยบอกไว้นะคะ ว่าวันนั้นเรามาที่ในโซนของเขตพระราชวัง พระบรมมหาราชวังชั้นกลางนะคะ แล้วก็เราก็มาเดินเดินดูในส่วนของเอ่อพระพาตรีมุข หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระที่นั่งตรีมุขก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยเราได้เก็บภาพไปนะคะ แต่ว่าคือตอนนั้นกี้ไม่รู้ประวัติเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงเอ่อใครสร้างหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ารู้แค่ว่าตอนที่เขามี เมื่อปีสองปีสองปีที่แล้วปะสองสามปีก่อนเนี้ยค่ะ ที่เขามีทำละครกันอะจำได้ว่าเอ่อมีละครเรื่องศรีอยุธยาเขามาทำพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณของบูรพมหากษัตริย์ของอยุธยาที่แห่งนี้นะคะ ที่ที่พี่พระพาตรีมุขแห่งนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นข่าวออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ละครซีรีส์เรื่องนั้นนะมันมีสองตอนสองเขาเรียกอะไรนะสองภาคใช่ไหมภาคหนึ่งกับภาคสองอ่ะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อประวัติของ อยุธยาเรานี่แหละ นักแสดงทุกคนเขาก็แสดงเอ่อเป็นตัว ที่มีเอ่อเขาเรียกนะ แสดงเป็นเป็นเป็นคนที่มีอยู่จริงๆในประวัติศาสตร์ ก็เลยต้องมาทำการเอ่อมาบวงสรวงมาอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ตามปกติของการทำละครนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเอ่อนักแสดงบางท่านเขาเล่นเป็นกษัตริย์มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการแล้วก็ เอ่อปกครองอยุธยามานะคะ ก็เลยต้องมาทำพิธีกันที่นี่ ในส่วนของพระที่นั่งตรีมุขหรือพระพาตรีมุขแห่งนี้นะคะ ก็คือว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านทรงโปรดเกล้าให้สร้างนะคะ ตอนที่ทำเอ่อพิธีบวงสรวงอดีตกษัตริย์ของอยุธยานะคะ แสดงว่าที่นี่เคยทำพิธีการบวงสรวงอดีตกษัตริย์ของอยุธยามามาหลายครั้งแล้วเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้คือตามประวัตินะคะเขาบอกว่ารัชกาลที่ห้าท่าน ท่านให้สร้าง เพราะว่ามีการบวงสรวงดวงพระวิญญาณเอ่อพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีราชมังคลาภิเษกตอนปีสองพันเอ่อสองพันสี่ร้อยห้าสิบด้วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเมื่อหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรโบราณสถานโดยโดยใช้ที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่รองรับพระราชอาคันตุกะด้วยนะคะ ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยพระที่นั่งองค์ใหม่องค์นี้เนี่ยก็ยังใช้เขาเรียกอะไรนะคะบำเพ็ญพระราชกุศลถวายอดีตพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อมีพระราชพิธีสำคัญอีกหลายครั้งนะคะ จวบจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้นะคะ นะคะ แล้วก็สันนิษฐานว่าพระที่นั่งตรีมุขหรือพระพาตรีมุขแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในนะคะ บนซาก รากฐานเดิมนึกภาพออกไหมคะ คือแสดงว่าก่อนหน้านี้คงเคยมีแบบนี้มาแล้ว แล้วก็พังใช่ไหมคะพอพังเสร็จก็สร้างใหม่บนรากฐานเดิมนะคะ แล้วก็ เดิมเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นเป็นเอ่อเป็นพระที่นั่งเบญจรัตน์มหาปราสาท ที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงโปรดเกล้าให้สร้างเพื่อประทับส่วนพระองค์และหลังจากรัชกาลนั้นก็ยังใช้กันต่อมาอีกยาวนานจนถึงปลายกรุงศรีอยุธยาอ๋อกี้รู้ละ เมื่อสักครู่นี้ที่เราไปในส่วนของพระที่นั่งบรรยงรัตนาถมาแล้วกี้บอกว่า เอ่อ เอ่อพระมหากษัตริย์ของอยุธยาที่ พระเจ้าปราสาททองท่านเคยไปใช้พระที่นั่งองค์นั้นด้วยกี้ว่ากี้จำผิดแล้วล่ะไม่ใช่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะคะเป็นพระที่นั่งเบญจรัตน์มหาปราสาทเห็นไหมซึ่ง พระที่นั่งองค์นี้นะคะอย่างที่บอกว่าก็อยู่ตรงบริเวณจุดที่เขาสร้างพระพาตรีมุขตรงนี้แหละนะคะซึ่งก็เลยอาจจะเป็นที่ที่มาที่ไปว่าก่อนหน้านี้เขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่าพระที่นั่งตรีมุขก็จัดว่าเป็นพระที่นั่งอีกองค์หนึ่งนะคะแต่ปัจจุบันนี้ป้ายล่าสุดที่อยู่ฝั่งกระนู้นนะคะเขาเรียกที่นี่ว่าเป็นพระพาตรีมุขไปแล้วอะนะคะก็แล้วแต่ละกันนะคะ เออกำลังจะบอกว่า ประตูไม่ปิด อ่า ถ้าประตูไม่ปิด ก็แสดงว่าขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นไปดูกันหน่อย นี่ค่ะบริเวณ ชั้นบนกี้เดินขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นได้กี่ทางอะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกี้เดินไปดูหน่อยนะ เมื่อกี้เอ่อ ด้านนี้ขึ้นได้หนึ่งทางนะคะอันนี้คือบริเวณฐานของอ่าชั้นบนของพระพาตรีมุขนะคะข้างบนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเอ่อศาลาตรีมุขข้างบนเราจะไม่ขึ้นมาบนนั้นนะคะเราเดินแค่ข้างข้างล่างนี้ก็พอละ กำลังจะเดินมาดูตรงนี้ว่ามันเป็นบันไดลงไปได้หรือเปล่านะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ พูดง่ายคือตรงไหนมีช่องลงได้หมดจริงๆนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นบันได เป็นบันไดแล้วมันลงไปได้ไหม ก็ขายาวๆก็ลงได้อยู่นะคะ คือสันนิษฐานว่าบันไดตรงนี้มันน่าจะเป็นบันไดที่สำหรับเหมือนกับ ทหารยืนหรืออะไรสักอย่างนะที่เดาอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้ามันเป็นบันไดที่สามารถจะลงไปพื้นได้อะมันก็คงจะต้องเป็นบันไดที่เป็นลักษณะที่มันเดินลงไปแล้วมันลงไปข้างล่างได้เลยอะอย่างอันเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ถ้าเป็นบันไดแบบเนี้ยคือเป็นบันไดที่เขาทำให้เดินลงไปกับพื้นได้เลยแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะแสดงว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นบันไดสำหรับ กี่เดานะ เหมือนเวลาเขาเอาของมาเลื่อนอ่ะนึกออกว่า ก็อาจจะออกไปรับตรงนั้นได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยเดาๆเอานะคะหรือไม่ก็อ๋อ หรือมันเป็นที่เทียบช้าง เดาเอานะอันนี้เดาอีกนะเดาตลอดเลยกิรติเธอเดาตลอดเลย ถ้าเดาถูกก็ดีไปเดาผิดนี่ไม่โอเคนะ มันเหมือนเป็นที่เทียบช้างอ่ะ น่าน่าจะใช่นะเพราะมันไม่มีทางลงไงคือเหมือนพอช้างมาใช่ไหมแล้วก็เดินขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ด้านด้านนี้ขึ้นได้สองทางนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ขึ้นได้สองทาง อ่าด้านนี้ขึ้นได้สองทาง แล้วก็ อ่ะชัวร์ ตรงเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นรูปแบบเนี้ยนะ ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นจุดที่เขาเรียกอะไรนะ ช้างอ่ะ ช้างมาเทียบแล้วก็ท่านก็ทรงเอ่อเอ่อเอาช้างมาเทียบตรงนี้ใช่ไหมแล้วท่านพระมหากษัตริย์ก็เดินลงมาตรงนี้ ใช่ไหมคะ ส่วนไอ้ที่มันเป็นเล็กๆที่เราสันนิษฐานเมื่อสักครู่เนี้ย มันก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ที่สำหรับแบบเอาของมาเทียบอะประมาณนั้นน่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยแน่นอน ถ้าสูงขนาดนี้คงไม่ใช่คนแล้วค่ะ คงเป็นช้างแน่ๆ ช้างมาเทียบตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้คือบริเวณด้านใน เห็นไหมคะ ที่เรียกว่าตรีมุขเป็นเพราะว่ามันยื่น มันมีมุกออกมาสาม สาม เอ่อ มันยื่นออกมาอย่างเงี้ยสามอันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยหนึ่ง หนึ่งมุก สองมุก แล้วก็ริมนู้นอีกมุก เนี่ยค่ะ ก็เป็นที่มาของการเรียกชื่อของพระพาตรีมุขนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็ลงได้นะคะ จริงๆแล้วมันก็ลงได้สี่ทางแหละนะ พี่ว่านะ เออ ลงได้สี่ไหม หรือว่าด้านหลังลงไม่ได้ อ่า ด้านหลังลงได้ อ่า ลงได้ค่ะ ลงได้ คือลงได้สี่ทางแหละ อย่างที่บอก คือทางขึ้นทางลงอ่ะ สี่ทางนะคะ แล้วก็มีทางสำหรับช้างมาเทียบหนึ่งทางนะคะ แล้วก็มีแบบทางสำหรับเหมือนกับเอาแบบเป็นที่เทียบขึ้นของหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยอีกสองทางนะคะ อ่า นี่บริเวณรอบๆ ที่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบริเวณข้างใต้เนี้ยเขาเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ข้างใต้เนี้ยมันเหมือนกับเป็นที่ที่มันเก็บของได้นะ เห็นปะเหมือนมีช่องระบาย เห็นปะรูๆเนี่ยมันเป็นช่องระบายนะ แล้วด้านในอ่ะมันมันเก็บของได้ ล็อกเขาเขาล็อกไว้นะ แต่เราไม่ได้อยากจะลงไปหรอก แต่แค่บอกให้รู้ว่าข้างในอ่ะมันมันเก็บของได้ คือกี้ไม่มั่นใจว่าพื้นข้างในอ่ะมันเสมอกันกับพื้นที่เรายืน หรือว่าพอเข้าไปแล้วมันสามารถจะมีบันไดลงไปได้อีก อันนั้นอันนั้นแล้วแต่นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราลงเราก็ไม่ต้องไปอยากรู้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อ่า อันนี้เป็นในส่วนของพระพาตรีมุขนะคะ ทุกคนจะหาว่ากี้แบบพูดเพ้อพูดเรื่อยเปิด เออเขาเรียกนะพูดซ้ำพูดแซะนะ แต่กี้กำลังจะบอกว่า เฮ้ย เนี่ยกี้มายืนอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะ เรามาตรงนี้กันตั้งแต่เมื่อกี้เราไปที่พระที่นั่งอะไรนะคะ บรรยง บรรยงรัตนาถใช่ไหม จนปัจจุบันเนี้ยกี้ขึ้นมาอยู่ในส่วนของพระพาตรีมุขแล้วเนี่ย เฮ้ย คนมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย ไม่มีใครเดินมาตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โห ว้าว สวยงาม ถึงได้บอกอ่ะ มาแล้วก็อย่าให้เสียเดี๋ยวกี้ให้ลงไปดูนะว่า มันมีชื่อบอกจริงๆ เมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นส่วนของประวัติเขียนว่าพระที่นั่งตรีมุข แต่พอเราเดินมาด้านหน้าตรงเนี้ย เขียนว่าพระพาตรีมุขจริงๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ตามนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ อย่างที่บอกว่า อ่า นั่นแหละค่ะ เดิมเนี่ยเขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็น เป็นพระที่นั่งเบญจรัตน์มหาปราสาทมาก่อนตรงเนี้ยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็น่าจะพังอะไรไปนี่แหละ รัชกาลที่ห้าท่านก็ทรงมาสร้างใหม่นะคะ โดยสร้างบนรากฐานเดิม โดยทำเป็นลักษณะของพระพลาตรีมุข เป็นที่มาเหมือนกับไว้รับ ราชอาคันตุกะ หรือทำพิธีอะไรบวงสรวงอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น เหมือนอาคารหรืออะไรที่มันอยู่กลางแจ้งอย่างเงี้ยนะคะ มันมันมันก็เหมาะสมแล้วที่จะใช้ทำพิธีต่างๆ แล้วก็อย่างที่กี้บอกว่าเมื่อกี้ที่เราสงสัยว่าไอ้ข้างใต้อะมันมีอะไรนะกี้รู้ละ ถ้าที่นี่เขาใช้เป็นพิธีบวงสรวงนะข้างใต้มันก็น่าจะเป็นที่เก็บของอะ พวกถ้วยโฉโอชามหรือของที่เป็นพระราชพิธีต่างๆ ที่จะต้องเก็บไว้ใต้นั้นนะอันนี้เดาเอานะเดาเอานะคะโอเคนะ โอเคค่ะ